เราก็ยืนบวกแลกกับมันเลยตึ้งตั้งตึ้งตั้งตึ้งตั้งประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเปิดแรกก็คือปากฉีกแล้ว
มีอาวุธมาไหม
เราเห็นแค่มือเปล่าที่เขาต่อยแล้วเราก็เลยชักเลเซอร์ออกมาที่เอวก็ยืนกดมันไป
ครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
เราก็ลงจากถังธรรมดาเราปล่อยแล้วอ่ะเพื่อเกมที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าในกองงานและกองงานเราอยู่ชั้นสอง
ครับ
เราลงมาจากเรือนนอนแล้วก็เจอโรงงานแล้วเราก็เปิดรั้วไป พวกมาคือมาเด้
พวกฮือมา
คือมาปิดเราเใช่เราก็คิดว่าใครวะไม่เข้ามาเล่นใครวะเราไม่คิดว่าเป็นเรา
ปิดเราเหรอ กับวันนี้วันที่เราปล่อยตัวด้วยนะ
ใช่ เราปล่อยตัวเราก็ไม่ได้คิดอะไรจังหวะมาเจอจ่าตั้มก่อนมันก็เลี้ยวไปหาจ่าตั้มปุ๊บแล้วจังหวะจ่าตั้มมันเผลอมันก็เอาดัมเบลกดเข้าหัวหล่นนะแล้วมันยืน
โอ้โห
ทีนี้มันเห็นผมอยู่ในลูกกรงมันก็เอามาเดถอยหลังมาหาผมเลย
แล้วที่เราเห็นเนี่ยเขามาหมดทั้งหมดกี่คน
โอ้โหประมาณ60-70 คนได้
60-70 คน
<laughs> มันแย่งกันเลยว่าเขาไปถึงผมอ่ะ ลองคิดเลยเราก็ยืนบวกแลกกับมันเลยตึ้งตั้งตึ้งตั้งตึ้งตั้งประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเปิดแรกก็คือปากฉีกแล้ว
มีอาวุธมาไหม
เราเห็นแค่มือเปล่าที่เขาต่อยแล้วเราก็เลยชักเลเซอร์ออกมาที่เอวก็ยืนกดมันไปนั้นทีนี่ทีผมแทงหน้าเลยโดนผมมา
ครับ
3-4 คนอ่ะมันก็รู้ว่าพวกโดนแทงมันก็เลยแบบถอยแต่ละ
แล้วก่อนนะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไอ้60-70 คนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาล้อมเราได้เหรอ
ใช่เขาข้างหลังผมเป็นตะข่าย
ข้างหลังเป็นตะข่าย
ใช่
แล้วรอบข้างล่ะ
รอบข้างก็เป็นคนไง
เป็นคนของพวกเขาที่มารุมเรา
ใช่ ใช่เนี่ยหน้าต่อหน้าที่เราเห็นซ้ายฝาหน้าเราเนี่ย
สิ่งที่เราแทงไปเนี่ยคือต่อตรงหน้าถ
ใชู่
กไหมแต่ข้างๆเนี่ยเขาก็มาหมัดเหมิดมาหมด
เรา ก็ใช่เราก็ใส่มั่วเลย เราคิดว่าในใจมันต้องโดนบ้างแหละทีนี้เขาพวกมีหน้าที่ด่านพวกปากน้ำพวกรวมตัวหมดเลยก็เรียกบ้านทีละคนเลยประกาศมาเรียกไปจัดทีละคนทีละคน
ไปจัดทีละคนหมายถึงไปทำอะไรไปกระทืบเหรอ
ใช่
อ๋อคือประกาศนี่คือว่าไม่ใช่เจ้าที่คือนักโทษ
นะ ใช่
ไปกระทืบทีละคนทีละคนทีละคนเลยเหรอโอ้โห
ใช่ จัดแบบว่าจนหมดปอกบ้านเราอ่ะยันเด็กตักผ้ายันเด็ก
ก็เอาง่ายๆว่าทุกคนเลยดีกว่าที่อยู่ในบ้านเรา
ใช่ ไม่มีเหลือไม่มีใครที่ว่าจะไม่โดน
แล้วเรามีทั้งหมดกี่คน
บ้านผมก็หลังใหญ่อยู่ประมาณ20 กว่าคน
ก็ทั้งหมดก็ต้อง20 กว่าคนเนี่ย
ใช่มันจัดกันนอนทิ้งตรงสระน้ำเลย
ปล่อยให้หลับอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่เขาเล่นมันล็อกประตูอ่ะเจ้าที่ไฟเขียว ตั้งแต่6 โมงเช้า
ตั้งแต่6 โมงเช้าเหรอ
6 โมงครึ่งอ่ะลงจากขังอ่ะ
จนถึงบ่าย
บ่าย 2 โมง
บ่าย 2 โมงเพิ่งจะได้ออกไปเหรอ
ออกไปฝ่ายอ่ะกลาง
แสดงว่าเพื่อนก็ยืนบวกเนี่ยคือเป็นหลายชั่วโมงเลยนะ
ก็ใช่เป็นชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห
ก็เจ้าที่ไม่มีอ่ะเขาปล่อยให้บวกอ่ะผมปฏิญาณตนว่าเราจะล้มไม่ได้อ่ะเราล้มไปเลยคือว่าเหมือนเพื่อนเราแน่นอน
พอเจ้าที่มาปุ๊บก็เอาตัวเพื่อนออกไป
ใช่กันเราแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เราไปเจอที่ฝ่าย
ครับ
คือนูหน้าลายตายไปแล้ว
แล้วพวกในบ้านเราอ่ะยอดโดนอะไรเนี่ย
ก็กองหน้าแดนหมดเขาจัดไว้หน้าแดนหมดแล้วสลบสลายหน้าแดนหมดเขามามืดจริงบ้าต้องบ้าให้จริงอ่ะบ้าไม่จริงผมบอกอยู่ไม่ได้ต้องมีทั้งพระเดชทั้งพระคุณฮะ
โอ้แต่ยังดีนะเพื่อนคือว่าถ้าเพื่อนล้มหรือว่าอะไรก็อาจจะไม่มานั่งคุยแบบ
ใช่ผม
เต็ม32ส่วน
โอ้โห
ครบองค์ประกอบแบบนี้นะเพราะว่า 60-70 คนน่ะคิดสภาพ
เยอะนะแต่ถ้าอย่างเราอ่ะเราต้องปกป้องตัวเราอยู่แล้วมากน้อยไงเราก็ต้องสู้อ่ะแต่ด้านเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมาสู้ไม่ได้เราก็สู้อ่ะ
แล้วเจ้าที่ก็พาเราไป
ใช่ไปฝ่ายทั้งที่ญาติมาตั้งแต่เช้านะ มารอที่เรือนจำเขาบอกทำไมปล่อยช้าจังอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อในทางเรือนจำมีปัญหานิดหน่อยอะไรเงี้ยมีนักโทษจ่อจาจนกันอะไรเงี้ยแต่แม่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเวลาตีกันออกไปผมเลือดกบปากเปิดออกมายิงหมัดตรงมาเลยตึ้ง
ครับ
แต่คนที่ต่อยผมก็มันก็โดนผมแทงไปทีใครกล้าแลกแล้วเสื้อเข้านะไม่เข้า
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ได้รอดพ้นแล้วก็ได้ปล่อยตัว
ใช่
วันไหนที่รีบๆไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพับชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้งเบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบราคา3ใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
แล้วพอปล่อยตัวไปเราได้ตามเรื่องหรือว่าญาติเราตามเรื่องหรือ
ก็ ผมตามเรื่องให้เพื่อนผมไงผู้ดีผมอะ
ครับ
ที่นอนอยู่บางบ่อเราต้องไม่บอกญาติให้มันรับรู้อะมันจะเป็นหรือตายเราก็อยู่50-50นอนเจาะสายโอ้โหเต็มไปหมดนอนไม่รู้สึกตัวอยู่ ICU อะทุกวันนี้เดินแบบเหมือนคนเป็นอัมพาตคือ
โอ้โห
เบลปูนอะเราเห็นเราตกใจอะแต่เราช่วยเพื่อนเราไม่ได้
อ่ะทีนี้ออกไปรอบที่เนี่ยที่หลุดพ้นใน71ก่อนพอออกไปปุ๊บเราก็ไปทำไปยุ่งเกี่ยวเหรอ
ยังมันยังไม่ขยับคิดอะไรไม่ออกจะทำงานมันก็ขาดปัจจัยรถลาอะไรอีกใช่ป่ะเอาว่าสู้แล้วตั้งหนึ่งส่งเลยส่งต่างจังหวัดอย่างเดียวผมก็มีเงินก็หลัก10 ล้านผมซื้อจากรถเมล์เมื่อก่อนสีส้ม
ซื้อไว้ให้พ่อให้แม่
ถือว่าเราก็ได้ซื้อได้ทำก็ยังดีอยากได้อะไรเราก็ซื้อนั้นเราถือว่าเงินเฉลยเงินร้อน
คือเกิดมากเอาง่ายๆในการ
เราไม่ซีเรียสใช่ เราไม่ซีเรียสอะไร
แต่ถามว่ามันก็เสี่ยงแต่ก็ได้เงินมาเยอะในการที่ไปส่งต่างจังหวัดถูกไหม
จนว่าผมไปโดนไล่ยิงมาโดนทหารไล่ยิงมา
แล้วยิงที่นี้คือเราแหกด่านหรืออะไร
แหกด่านเพราะต่างจังหวัดแม่งสามารถเป็นด่านปกครองกันตำรวจอยู่ด้วยกันดูว่าหลุดไปปุ๊บเราก็ไม่คิดว่าจะมีทหาร พวกเล่นรถเอารถจิ๊บไล่ล่าเลยแต่เราก็รอดไปได้ผมไปส่งทีรอบอาทิตย์เดือน2 ครั้งอ่ะเราก็ไม่ซานะผมก็ซาซาซาแต่น้อยลงกลายว่าตำรวจลงมีพวกกันเนี่ยจี้บอกว่ามางานกับเราอะไรเงี้ยแต่เปล่าหรอกมันจะ102กับเราเราไม่เคยไปค้าขายอะไรกับมันหรอกมีครบเซตเลย
สุดท้ายแล้วโดนจับ
ใช่โดนจับ
ก็โดนจับไปปี60ถูกไหม
ใช่
เข้าอีกรอบหนึ่งตัดสินมากี่ปีรอบนี้
4 ปี 6ผมทำแถลงสารเกี่ยวกับสาธารณกุศลเราก็เอามูลที่แถลงว่าเราได้ทำมูลที่นะเราก็บำเพ็ญประโยชน์กับสังคมเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับก็ไปแถลงศาลก็ได้ลดอีกปีหนึ่งจากโทษ
ปีหนึ่ง 4 ปี 6 ไม่เหลือ 3 ปี
4ปี 6
6
เหลือ3 ปี 6
ใช่
อ่ะทีนี้เข้าไปรอบนี้เป็นไงฮะที่โจทย์เก่า
ก็เจอครบเซตก็มันก็จำเราได้เราก็จำมันได้ก็มองหน้าเราก็มองหน้ามันก็คือว่าเราส่วนมากเราจะพลาดเข้าทางเขาตรงไหนตรงที่ว่าน้ำแนกใหม่
ๆครับ
เขาฝังเราได้เขาฝังขึ้นรองเท้าผมก็ดิ้นเนี่ยผมก็เตะรองเท้ากระเด็นเลยปึ้ม
อืม
ผมไม่เย็บหรอกผมอยากเย็บผมเย็บอยู่แล้วแต่ผมไม่อยากเย็บจะมาบังคับผมไม่ได้บังคับผมได้ก็ต้องบังคับคนอื่นได้เหมือนกันเขาว่าดูว่าเราดื้อแม่มาเขาว่าไม่ค่อยมาอะไรกับเราแต่ก็จะมีกันหลายงานเพราะเด็ก86
เด็ก86คือ
พระประแดง
พระประแดง 86
อ่ะมันก็เด็กๆผมงั้น
อืม
อยู่นอกก็อยู่กับเรานั้น
ครับ
มันรู้จักกับเรานั้นเด็กๆมันก็รักเราอ่ะพี่ยังไงผมก็อย่างนั้นแหละอะไรประมาณเนี้ยเห็นเราคุยได้กันแล้วคุยกับเขา
อืม
บางทีอ่ะต้องเรานานแล้วก็ต้องคิดไว้ก่อน
เราเคยผ่านมาแล้ว
ใช่เราบวกเขาได้แต่ถามว่าคนของเราอ่ะจะมีสักกี่คน
ที่จะไปที่จะยืน่
ใช
บวกกับเราถูกไหม
จริงแต่ของเขาอ่ะแม่งทั้งแดน
อืม
ให้ถึงขนาดไหนก็จบสู้เราทำตัวแบบเนี้ยเราไม่ทำเนี่ยมันก็ไม่แตะตัวเราได้หรอกจริงป่ะ
อืม
ถ้าแตะตัวเราเนี่ยถือว่าเขาผิดแล้ว
แล้วรอบนี้อยู่ไปอยู่มามีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีก็ไปมาเขาว่ามาสนิทกับเราเพราะเราค้าขายผมใช้ฝีมือของผมเอา
ยังไง
สกรีนเสื้อผมรับจ้างเขียนเสื้อเขียนกางเกงใช้พู่กันเขียนเนี่ยนั่นต่ำในสตาร์ทเลยตัวหนึ่ง30
หรอ
บาทยังไงคุณก็ต้องเขียนกับผมอยู่ดี
เขียนอะไรตัวหนังสือเนี่ยเหรออ๋อ
ใช่กางเกงจับหมูเสื้อทหารน่ะคุณไม่เขียนคุณก็หาย
เออ เออ
อาทิตย์หนึ่งผมก็ได้แล้ว 4-5 พัน
อ๋อที่มาเขียนนี่คือว่าเพื่อให้รู้ว่าตัวนี้เป็นเจ้าของของเราอะไรอย่างงี้
ใช่ เป็นโลโก้เราเป็นอะไรเงี้ยพวกบายบางยะแพรกบาย
อืม อืมอืม
ก็ได้เกือบทุกฟอนต์อ่ะ
อืมได้เกือบทุกฟอนต์เลยใช่ไหม
อ้าวเราฝีมือเรามีหนึ่งเราสักเป็นเราก็เป็นถอดแล้วสองเราใช้ความอดทนของเราแล้วเพราะงานพวกนี้ต้องใจเย็นเขียนเสื้อเขาจะเขียนเละได้ไงเขียนแล้วก็ต้องเขียนเลย
แล้วไปเรียนมาจากไหน แต่ไม่ได้ไปเรียนมา
ไม่ได้เรียนมา
คือฝึกฝนเอาเอง
ใช่
อืม
อาทิตย์หนึ่งผมก็ได้ 4-5 พันก็อยู่ได้
โอ้โหเยอะนะเนี่ย
ใช่ไม่ต้องมีญาติเราก็อยู่ดีไม่ต้องมาทุกข์ร้อนอะไร
แล้วไปอยู่เรือนจำสมุทรปราการนี่เจอเอธาดาเจออะไรไหม
เจอได้คุยกันแต่ไม่ได้สัมผัสอะไรระยะยาว
ยังบอกว่าที่นี่นี่แบบว่าเอธาดานี่สุดจัดเลย
โอ้โห สุดจัดเลยรอบเสพก็เจอจำหน่ายก็เจอ
อืม
ที่จอก่อจราจร แดนสาม
อืม
อุ้มมาพิเศษทนน่ะผมก็อยู่
อยู่ในแดนนั้นเลยเหรอ
แดนหนึ่ง
อืมแล้วเขาจราจนแดนอะไร
แดนสาม
อืม
แดนความมั่นคงสูงอะก่อนที่ย้ายไปเขาบินไม่ไปยุ่งคนของเขาเขาไม่ไปยุ่งหรอกส่วนมากเขาจะรบกับนายเจ้าที่
อืม
เอทาดาแต่ให้ได้เขาไม่ได้มาซาเวียหรือว่าไปเกเรอะไรกันพวกผู้ใหญ่เนี่ยปากน้ำก็โอเคหลายคนนะคุยรู้เรื่องอะไรรู้เรื่องอะเราไปตามน้ำเขาเราไปสวนกระแสเขาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อ่าฮะ เอออไปตามเขาอะไรเงี้ย
ใช่เรา ก็อยู่ได้
อืม
มันต้องแข็งจริงอะมันถึงจะอยู่ได้อย่างที่ผมบอกอะจริง
อืม แต่ก่อนคือคิดว่าวัยหนุ่มนะพอมาอยู่ปากน้ำปุ๊บ
ใช่เมื่อก่อนเราเคยคิดว่าวัยหนุ่มใช่
พอมาอยู่คลองด่านปุ๊บนี่คือเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวนี้โอ้โหเปลี่ยนเลยครับผมเปลี่ยนความคิดเลยว่าปากน้ำนี่ใครผ่านได้ก็ถือว่าสุดยอด
อืม ล่ะสุดท้ายแล้วก็ปล่อย
ใช่
ก็ไม่มีปัญหาอะไรรอบนี้
ใช่ปล่อย
อืมจากประสบการณ์ที่อยู่มาแล้วรอบแรกนะก็รู้แล้วว่าควรที่จะทำตัวยังไงอยู่ยังไง
ใช่ เรารู้ ใช่ คนแม่งเยอะจริงโอ้โหแม่งเผลอไม่ได้อะอาบน้ำปุ๊บสบู่หายอะไรเนี่ยอาบน้ำคือต้องกำสบู่ข้างอะ พูดเรื่องจริง
เหรอ
เออ
มันขนาดนั้นเลยใช่ไหม
โอ้โห โจรแม่งก็เยอะแม่งไว้ใจใครไม่ได้เลยอะเอาง่ายๆตู้เนี่ยเราล็อกเนี่ยแม่งระดับมือโปรอะไรพวกเนี้ยโอ้โหแม่งไล่เสียตู้หมดแจกตู้คนละใบก็จริงอะ
อืม
เราคิดว่าเออดีไหมเช้ามาเออเปิดตู้ปิดหรือเปล่าเนี่ย
เปิดพูดเปิดตู้ผิดหรือเปล่า
ไอ้ที่ทำไมตู้มันโล่งจัง
คือตอนแรกของก็มีพี่อะไรใช่ไหม
ทำไมตู้มันโล่งจัง
เรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้โหแม่งไวพอเราเผลอปุ๊บหันหลังปุ๊บแม่งสวนกลับเข้าไปเลยใบหนุ่มคือว่ามันแค่กันดารค่าของ
รู้เรื่อง อืมอืมอืมครับ
จะ แค่ในการอยู่การกินนะ
ครับ
แต่ปากน้ำเนี่ยมันไม่ได้กันดารอะไรเลยแต่แม่งลำบากทุกอย่าง
อืม <laughs> เข้าใจพูดเข้าใจเปรียบท้ายแล้วก็ปล่อยปีสุดท้ายเนี่ยปีนี้ปี65รอบท้าย
ใช่ออกมาเนี่ย 3-4 ปีแล้ว
เข้าออกเข้าออกเนี่ยคือไม่อยากจะนับเวลาออกเลยนะ
ใช่
คือเคยคิดไหมติด
มันน้อยมากอ่ะมัน
ก็ถึงบอกว่าชีวิตวัยรุ่นนี่ไม่มีเลยข้างนอก
ผมอยู่ข้างในมากกว่าข้างนอก
ใช่ไหมติดมาเนื้อนี่ทั้งหมดรวมเคยรวมไหมทั้งหมดกี่ปี
ไม่อยากจะคิดเลย
เนี่ยเกือบ25ปี30ปีแล้วที่บอกว่าอยู่แต่ข้างในวนว่าย
ใช่
วนเวียนวนว่ายอยู่ข้างในเนี่ย
มันไม่คุ้มหรอกครับ
มีสิ่งที่สูญเสียอะไรบ้าง
ก็มีเนี่ยพระองค์ใหญ่คือพ่อเนี่ย
ฮะ
พ่อเสีย
อ๋อคุณพ่อเสียเหรอ
ใช่ครับ
เสียตอนไหน
ก็เนี่ยรอบเนี้ยออกมารอบเนี้ย
รอบนี้เหรอ
ใช่ครับแต่เราทันไง
แต่ตอนนั้นเราอยู่ข้างในเหรอ
เราอยู่ข้างนอกแล้วครับ
อ๋อคือเราปล่อยมาแล้ว
แล้วพ่อเขาเสียแบบผิดธรรมชาติ
ยังไง
เขาแฝงงอแล้วมันเป็นเวรเราเข้าเวรอยู่กับไอ้เนี่ยน้องผมไอ้เสื้อขาวเราก็ตั้งใจเฮ้ยใครเสียชีวิตวะซอยบ้านพ่อเรา
มาแจ้งเหตุมาว่าอะไรฮะ
อ๋อมีผู้ทำร้ายตัวเองโดยการผูกคอ
อืม
ได้เสียชีวิตอยู่ดีซอยนี้ซอยนี้
อ่า
เราก็ตอบรับแล้วเข้าไปตรวจสอบดูเฮ้ยมันเลี้ยวซ้ายเอ้ยมันเลี้ยวเหมือนทางบ้านเราเลยเว้ย
จุดเกิดเหตุที่แจ้งเหตุนั่นคือตรงนั้นคือที่เรา
ใช่คือ
สิ้นสุดคือบ้านเรา
บ้านเราเลยเนี่ยบ้านพ่อเรา
โอ้ย
แล้วเขาอ๋อเลยเขาเห็นเขาห้อยอ่ะโอ้โหกู
คือเป็นมูลนิธิในการที่คอยช่วยเหลือ
ใช่ ใช่
กับแจ้งเหตุด่วนใช่ไหมแล้วคืนนึงเนี่ยมีแจ้งเหตุว่ามีคนผูกคอตาย
ใช่ ใช่
นะอยู่ซอยนี้
ตอนนี้
อยู่ประมาณนี้แต่ยังไม่รู้ยังไม่ได้บอกบ้านเลขที่
เขาไม่ได้บอกอะไรที่ว่าเป็นบ้านไม้สองชั้นอะไรเงี้ยอยู่เข้าไปเป็นลักษณะเป็นซอยเล็กทางเท้าเดินเข้าไปอะไรเงี้ย
อ่า เราก็ไม่เอะใจอะไร
ใช่
แต่ความที่ไปถึงที่เกิดเหตุปุ๊บ
เขาอ่อนเลยผมเขาอ่อนเลยผมคิดอะไรไม่ออกเลยอะทำอะไรไม่ถูกเลยแบบว่า
เออ เป็นเหตุ
ทำไมต้องเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
ที่เราเคยเจอจริงๆอ่ะพอเห็นปุ๊บเนี่ยเราต้องวิ่งปรี่เข้าไปแล้วก็ไปช่วยเหลือถูกไหม
ใช่ ใช่
อ่า
อะไรวะเนี่ยไอ้มันเป็นพ่อเราได้ไงเป็นบ้านเราได้ไง
เออ ครับ
เรายังไม่เชื่อสายตาเราเองเลยบางทีแต่มันก็เป็นไปแล้วอะเราจะเข้าไปหาเขาทุกวันนะจะซื้อกับข้าวซื้ออะไรเข้าไปทุกวัน
อืม ครับ อืม
เราเห็นให้เราสดชื่นเราสบายใจเราใช่ป่ะแต่มีวันหนึ่งแม่เราก็พี่สาวเรามารับไปบ้านไปเที่ยวแต่ไม่ได้บอกเขาเขาคิดว่าเขาทิ้งเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาแล้วหัวใจคนแก่เขาก็เลยเนี่ยคิดสั้น
อืม อื ม ผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเพื่อน
แล้วก็ส่งพ่อเราไปชันสูตรที่โรงพยาบาลศรีราชทำทุกอย่างเท่าที่เราทำได้อะแต่ทางมูลนิธิเขาก็จัดแจงให้เรานะช่วยเหลือทุกอย่างอะ
ครับ
ดีแล้วออกมารอบนี้เรายังทันเขาเสียนะมันเป็นความรู้สึกที่เราแบบเราเหลือพระดวงเดียวแล้ว
ครับ
องค์เดียวแล้วที่บ้านเนี่ย
นั่นก็คือแม่
ใช่
แล้วเราต้องดูแลรักษาให้ดี
ก็ แกก็อายุเยอะแล้ว
ครับ
แล้วไม่มีใครดูแลเขาเราก็ต้องดูแลเขา
แล้วออกมารอบนี้ก็คือไม่ยุ่งไม่ไป
ใช่ทำงานอย่างเดียวผมทำงาน
หวนกลับในวงจรเดิมๆเลย
ใช่ก็อยู่ทำงานบางทีว่างผมก็ไปเข้าเวรอะไรบ้างนะมีรถลาอะไรผมก็มีรถกระบงรถกระบะอะไรผมมีของเราเองแล้วก็พอใจแล้วนี่จะไปดิ้นรนอะไรอีกอะ
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเฮ้ยไม่เอาแล้วหยุดแล้วกูต้องพอแค่นี้
เราเห็นพ่อเราไงเราเห็นครอบครัวเราที่แบบถามว่าถ้าไม่ใช่เราจะเป็นใครที่คอยดูแลเขา
อืม
มันก็ต้องเป็นเราถูกไหมพี่น้องเราไม่สนใจหรอกว่าใครจะดูแลหรือไม่ดูแลป่ะเราตรงหน้าเราให้ดีที่สุดพอแล้ว
ก็จะบอกว่าเป็นเพราะพ่อด้วย
ใช่
เพราะว่าเราก็เหลืออีกแค่อีกองค์เดียวก็คือแม่ถ้าเรายังจะไปยุ่งเกี่ยวแล้วยังจะเข้าไปอยู่ข้างในอีกเนี่ย
ใช่ก็คือ ใช่แต่ถามว่าพลาดไปแล้วใครจะดูแลเขา
เข้าใจแล้วครับผม
เราต้องคิดเยอะๆอะไรเงี้ยสิ่งที่แบบเราเคยเป็นมาอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วเอาความจริงตรงหน้าแล้วตัวเนี้ยต้องเดินก้าวต่อไปเราถอยหลังกลับไม่ได้แล้วผมก็ต้องเข้มแข็งอ่ะเดินต่อไปให้ได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องพึ่งพาใคร
อืม
เราพึ่งเนี่ยสองมือสองขาตัวเองเราคิดอย่างเงี้ยกลัวอย่างเดียวกลัวเขาว่าอดอยากผมไม่กลัวหรอกในสิ่งเนี้ยเพราะอดอยากแม่งรุนแรงมันมองไม่เห็นหรอกเพื่อนมันทรมานนะ
แล้วช่วงเวลา25ปี30ปีที่อยู่แต่ข้างในเนี่ยเคยเจอพวกเรื่องผีเรื่องอะไรไหม
เราไม่เคยแต่เราก็ไม่เคยไปลบหลู่นะหรือว่าเราดวงดีนะแต่ก็ไม่เคยเจอทีทำมูลที่มาก็ไม่เคยเจอขนาดไปส่งศพนอนข้างศพนอนอะไรไม่ทำมากว่าได้บัตรมันก็นานนะใช่ป่ะ
ครับ
ถึงเราจะเป็นอาสาเนี่ยเขาก็ไม่ให้บัตรไงนะเขาเช็คประวัติเนี่ยนะทางมูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ย
แล้วตอนนี้นอกจากอาสาแล้วทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอยู่
ผมว่ารับซ่อมมอไซค์ที่บ้านทั่วไปอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นช่างด้วย
ไปจับรถมาบิ้วขายก็พอได้คันหนึ่งก็ 3-4 พัน
มีมูลนิธิด้วย
ใช่
มูลนิธินี่คือว่าจิตอาสาล้วนๆครับ
คือว่า ใช่มันไม่ได้ตังค์หรอกแต่มันได้ความสุขเหมือนเราอยากทำอะไรแล้วสบายใจเราก็ทำ
ครับ
มันไม่เดือดร้อนใคร
ที่แน่ไม่ได้เดือดร้อนใครถูกไหม
ใช่ ผมพูดถูกว่า
<laughs> ครับ
มันไม่เราช่วยได้เท่าที่เราช่วยถ้าเราช่วยคนอื่นแล้วเราลำบากเราจะไปช่วยเขาทำไม
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับแล้วมีเสริมอะไรไหมมี อาชีพอะไรเสริมไหมฮะ
ผมก็ใครจ้างผมทำอะไรผมก็ทำหมดเราได้ตังค์งานสุจริตเพื่อน
อย่างเช่น
ทุกอย่างจะตัดต้นไม้จะอะไรเราทำเป็นเราทำอะไรได้หมด
ครับ
อ่ะ
ทั่วไปอะไรได้หมดอ่ะขอให้ได้เงินอ่ะ
ทั่วไป ใช่ ผมไม่ได้แคร์สื่อหรอกผมไม่ได้แคร์ปากใครหรอกผมแคร์แม่ว่าแม่ผมจะอดหรือไม่อด และเด็กทุกคนถามดูได้เนี่ยอยู่กับผมแล้วผมสอนในทางที่ดีไม่เคยสอนในทางที่ว่าเฮ้ยมึงต้องไปได้แบบนี้แบบนี้นะสิ่งไหนที่เราสอนดีก็จำไว้สิ่งไหนที่เราสอนไม่ดีอย่าไปจำมันปล่อยให้มันละเลยไป
ใน ในเมื่อเรื่องเล่ามันผ่านไปแล้วนะก็อยากจะให้ฝากข้อคิดกับน้องๆใน FC ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่บ้าง
ช่วงนี้ถ้าหันเหไปนะครับเรากลับตัวได้แล้วกลับตัวซะดีกว่าวันข้างหน้าเราไปกลับตัวมันจะสายเกินไปนะตอนนี้ที่เขาเหลืออยู่ก็คือเนี่ยพระที่บ้านนะเราบูชาไว้คือพ่อคือแม่เรานะใหญ่ที่สุดในบ้าน
ที่ใครได้ดูตั้งแต่ EP แรกๆจนถึงตอนนี้นะก็จะมีเรื่องราวมาเรื่องหนึ่งนะในการที่เข้าไป
ใช่
ในล่าสุดเลย EP ล่าสุดนี่คือว่าเข้าไปในเรือนจำสมุทรปราการนะครับก็คือพวก
ใช่
โดน70 รุม 1แล้วอย่างที่บอกครับพวกเด็กในบ้านเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่นะ
ใช่
แต่สุดท้ายแล้วที่อยู่กับเสือในเนี่ยนะ20 กว่าคนนั้นก็โดนเรียกและโดนลากไปกระทืบทีละคนทีละคนนะโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรหรอกบางคนก็อาจจะไม่รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำเลยว่าเฮ้ยตกลงแล้วกูโดนเรื่องอะไรแต่โดนแค่อยู่ในฐานะของบ้านเสือในแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำผิดอย่าคิดที่จะแหวกเราแล้วเข้าไปอยู่ข้างในนะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะชีวิตมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลา
ใช่ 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 มันไม่ดีครับ ใช่ มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาชีวิต
นะครับคุณอาจจะไม่ยุ่งกับใครอาจจะไม่เกเรอาจจะไม่ไปละลานใครแต่สุดท้ายเรื่องบางเรื่องมันอาจจะเข้ามาคุณ
ใช่
โดยบางคนก็ถึงขนาดซวยอาจจะไม่มีชีวิตออกมาเลยก็ได้
มันไม่มีแม้เวลาที่จะย้อนกลับมาสักนิดหนึ่ง
ถูกไหมฮะ นั่นนะฮะก็ฝากไว้คิดนะครับ
เวลามีค่าตลอดเวลา5 นาที10 นาทีเราคิดว่ามีค่าสำหรับเราเลยตอนนี้5 นาที10 นาทีเดี๋ยวว่าแต่10 นาทีเลย2 นาทีก็มีค่า
โดยที่วันเวลามันเปลี่ยนไปด้วยแหละความที่เรา
ใช่ ใช่ครับวันข้างหน้าคุณอาจจะรู้ได้ไงว่า
พอ โตขึ้นแก่ขึ้นแล้วมันทำให้เราคิดได้โดยอัตโนมัติถูกไหม
ใช่ วันข้างหน้าคุณไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าเนี่ยคุณเดินไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมันไม่มีใครคาดรู้ได้หรอกมันอยู่ที่บุญวาสนาของคนแล้ว
นะครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยในเมื่อเพื่อนรับจ้างทั่วไปเป็นมูลนิธิด้วยแล้วก็รับ
อ๋อ ทาง Facebook ได้อย่างเดียวครับ
ซ่อมรถด้วยนะ
ทาง Facebook ได้อย่างเดียว
ที่ไหนฮะ ชื่อว่า
อย่าคิดว่าคนอื่นเลว
ใครเนี่ย
ว่าผมเฟซของผม
อ๋อ <laughs> หยอกหยอกหยอกก็คือ Facebook ชื่อว่า
ใช่ อย่าคิดว่าคนอื่นเลว
อย่าคิดว่าคนอื่นเลวนี่นะโปรไฟล์แบบนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ของเรานี่ก็เลยฮะเริ่มจากตรงนี้เลยเป็นเซรั่มชินะครับเป็นเซรั่มวิตามินซี and ไฮยานะครับต้องบอกว่า มีส่วนผสมทั้งหมด 11 ชนิดนะมีอัลฟาอาร์บูตินวิตามินซีวิตามิน B นะชะเอมเทศใบหม่อนและอื่นๆอีกมากมายอยู่ในตัวนี้นะฮะขวดนี้ก็อยู่ที่ 99 บาทเองนะฮะจิ๋วแต่แจ๋วและตามด้วยนี่เลยครับเป็นผลิตภัณฑ์แป้งพับชินะครับเป็นแป้งเนื้อนุ่มเบาบางนะที่เหมาะกับคนที่แพ้ง่ายนะครับใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะเป็นอันนี้เพิ่มตัวช่วยในความมั่นใจในการออกจากบ้านนะครับออกงานนะเราปะแป้งชิไปเลยเนี่ยผมบอกเลยว่ามั่นใจเต็มวันไปเลยนะแป้งนี้ก็ราคาอยู่ที่199 บาทโอเคและที่สำคัญแก้วนะครับยังมีอยู่นะครับแก้วเพื่อก็มีรูปผมกับหนูฮกซุนนะก็ทักแชทได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ได้เลยครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวเราจะจบกันตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะมีรีวิวรอยสักแห่งความทรงจำของเสือในก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยที่สำคัญนะกด Super Thanks ให้เราด้วยและที่สำคัญนะกดติดตามนี่คือกดกระดิ่งนะลูกกระดิ่งนะผมจะได้มีการแจ้งเตือนทุกครั้งนะเวลาที่คลิปเราออกมานะครับโอเคครับอย่าลืมนะกดกันมาเยอะนะ Super Thanks จะได้เป็นน้ำพักน้ำเลี้ยงนะค่ารถค่าลาค่าอาหารทีมงานของเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาละครับพร้อมแล้วนะครับเสือในรอยสักแรกแห่งความทรงจำเป็นลายเขาบอกว่า
ทั้งแขนเลย
ลายหลุยเหรอ
ใช่ลายหลุยทั้งแขนเลย
นี่นะแล้วก็มังกร
ใช่
พันแขน
เนี่ย
แล้วก็นี่
หมดเลยทั้งแขนเลย
มังกรนี่เขาบอกว่าศาลเด็กสมัยก่อนคือมังกรลายไม้เลื้อยนะมังกรไม้เลื้อยนะก็คือเป็นลายไม้เลื้อยอยู่ในตัวมังกรนะ
ใช่
พอหลังจากนั้น
ก็เนี่ยศาลเด็กเมื่อมีมังกร
ศาลเด็กมังกรนี่
ใช่มีมังกรพันขา เนี่ยแต่ศาลเด็กทั้งนั้น
นี่มาอีกตัวแล้วไล่ไปเลยดีกว่าแม่กวนอิม
ใช่แม่กุลีก็ศาลเด็ก
ศาลเด็ก
ใช่ ศาลเด็กทั้งนั้นหลังเนี่ยศาลเด็กทั้งนั้น
หลังก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมไก่ฟ้ามังกร
ใช่
เก๋งก็ยังศาลเด็กก็เป็นอย่างนี้เลยนะแล้วก็อัดเมฆ
แล้วก็มาแก้ที่คุกใหญ่ ใส่เงา
ทีนี้แขนข้างนู้น
เป็นหนุ่ม
นี่แขนนี้คือวัยหนุ่มวัยหนุ่มปทุมหรือวัยหนุ่มอยุธยาวัยหนุ่มปทุม
ใช่เป็นหนุ่ม
อ๋อนะฮะที่ไปมาก็ไม่ได้มาฮะ
ใช่ต่อเติมไม่เท่าไหร่ อยู่ศาลเด็กก็ใกล้จะเต็มแล้ว
ขาบ้าง
ขาก็มาต่อเติมลายเอา
นี่ มังกรคือมังกรนี่คือศาลเด็กหมดเลย
ศาลเด็กหมดเลย เพราะก่อน
มังกรเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นยุคของเสือในอยู่ก็ต้องเป็นคนพวกที่มียอด
ใช่
บ้าซามูนะใครมาสักกันมั่วๆนี่ไม่ได้นะใช่ไหม
หายากหมึกชั่วโมงนั้น
ใช่ไหม
นี่มาอัดใส่ลายตอนอยู่คุกใหญ่อยู่บางบอน
อ๋อ อันนี้เป็นน่องด้านหลังเป็นอะไรครับเป็นรูปผู้หญิง ดูด้านนี้บ้างก็เป็นมังกร
มังกรก็ศาลเด็กหมด
แล้วก็เป็นไม้เลื้อยเนี่ยไม้เลื้อยที่ขานี่คือที่ไหน
บางบอน
บางบอนใช่ไหมพิเศษทน
ใช่ใช่
ก็เป็นไม้เลื้อยทั้งแข้งเลย
ทั้งแข้งเลย
นี่หัวเข่างอนะเป็นปีศาจ
ใช่เป็นหนุ่ม
อันนี้ไว้หนุ่ม
เป็นหนุ่มเป็นหนุ่มพวกหน้าคาบุกิเลยพวกเป็นหนุ่ม
นี่ไว้หนุ่ม ครับ ก็เป็นปีศาจคาบุกิขอดูหัวหน่อยนะครับหัวเหลือในขอโทษทีครับเป็นรูปอะไรฮะ
นี่ไงเครื่องจักรอะเครื่อง เครื่องรถเนี่ย
เครื่องจักร
ใช่
อ๋อเป็นฟันเฟืองพวกเฟืองใช่ไหมฮะแทงที่ไหนหัว
พิเศษทนไอ้เพี้ยนแทงง่าย
อ๋อหนุ่มเพี้ยนเหรอ
หนุ่มเพี้ยนคนเดียว
ยังเพี้ยนอยู่ปะ
หายเพี้ยนไปแล้ว
หายเพี้ยน <laughs> อยู่ไหนไม่รู้
ไม่รู้หายไปเลยหายดับสูญเลย
คนเก่าไปไหนไม่รู้ไม่หายไปเลย
รู้ทีนั้นมันอยู่ของคลองเปรม
เหรอ
เห็นเขาบอกมันเข้าไปคลองเปรมรอบ
โอเคครับและนี่ก็คือรอยสักแห่งความทรงจำของเสือในราชบูรณะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกด Super Thanks กดไลค์กดแชร์เราด้วยโอเคครับคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับ
สำหรับ FC ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับใครสนใจเสื้อคอลเลกชันใหม่นะเป็นเสื้อยืดนะครับใส่สบาย Living Dead ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับมีทั้งไซส์ XS S M L XL และ 2XL นะครับผมสั่งได้แล้วนะครับในทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เป็น FC แฟนพันธุ์แท้เราต้องมีนะเพราะว่าทำมาแค่100ตัวเท่านั้นนะครับ ใครสนใจรีบสั่งจองครับผม ของพร้อมส่งได้เลยครับ